เอาจริงปะผมก็เชื่อนะว่าหลายคนอ่ะก็อยากที่จะมีเงินเยอะขึ้น อยากที่จะรวยขึ้น และนี่คือ ห้า บทเรียนที่ผมได้เรียนรู้ครับว่า ถ้าผมทำสิ่งนี้แบบสม่ำเสมอทุกๆปีนะ ผมจะรวยขึ้นได้ไวมาก และผมจะเป็นคนที่เก่งขึ้นได้ไวมากๆ เลยอยากจะเอามาแชร์ให้คุณฟัง และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้คนทุกคนครับ บทเรียนที่หนึ่งครับคือหาเงินให้เยอะและใช้เท่าที่จำเป็น วงเล็บนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้ใช้ให้น้อยนะครับ หาให้เยอะครับคำว่าหาให้เยอะหมายถึงว่าวันนี้หลายคนนะครับชอบเข้าใจว่าการที่เราหาเงินได้เท่านี้สมมตินะครับ สองหมื่น บาทต่อเดือน เราจะต้องประหยัดเพื่อทำให้เรามีเงินเหลือเก็บได้มากขึ้นกว่าเดิม การที่ทำแบบนั้นมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ว่าลองคิดดูครับว่าสมมติคุณเก็บได้เดือนละ ห้าพัน อ่ะมันมากพอที่จะให้คุณลงทุนแล้วคุณรวยไหม หรือว่ามันมากพอที่ทำให้คุณได้ใช้ชีวิตตามอิสระที่คุณต้องการหรือเปล่า ก็คงไม่ถูกต้องไหมครับ แต่มันจะง่ายกว่าไหมถ้าสมมติคุณมีรายจ่าย หนึ่งหมื่น บาท และคุณหาเงินให้ได้มากขึ้นเป็น สามหมื่น หรือ ห้าหมื่น หรือ หนึ่งแสน บาทได้ และก็เอาแก็บช่องว่างตรงนั้นนะครับไปลงทุนกับใช้ชีวิตของตัวเองครับ หลายคนมักจะติดกับดักตรงนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ อาจจะเพราะว่าตัวเลือกน้อยหรือ choice ในการใช้ชีวิตมันน้อยเกินไป แต่อยากจะบอกคุณนะครับว่าการประหยัดเงินเป็นเรื่องที่ดี การเซฟเงิน การอดมื้อกินมื้อเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าคุณอยากได้อยากได้ชีวิตแบบนั้นนะเนาะ แต่ถ้าคุณไม่ได้อยากได้ชีวิตแบบนั้นเลย ผมอยากจะแนะนำว่าให้คุณไปเพิ่มรายได้ดีกว่าครับ เพราะยิ่งคุณหาเงินได้เยอะเท่าไหร่ คุณจะยิ่งมี cash flow ที่คงเหลือในแต่ละเดือนเยอะเท่านั้นครับ คุณจะเอาส่วนที่เหลือไปลงทุนไหม ไปลงทุนกับ Bitcoin Cryptocurrency หรือหุ้น หรือว่ากองทุนรวมหรืออสังหาริมทรัพย์ หรือว่าจะไปซื้อความสุขให้กับตัวเองไหม เช่น อาจจะเป็นของบางอย่างอุปกรณ์ดนตรีไหม หรือว่ากล้องสักตัวไหม หรือไปเรียนคลาสอะไรบางอย่างครับ ที่ทำให้คุณได้มีชีวิตที่ดีขึ้น อันเนี้ยเป็นจุดที่ต้องจำเป็นที่จะต้องเข้าใจจริงๆนะว่าการใช้เงินครับต้องใช้เท่าที่จำเป็น ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราได้เงินมาเยอะแต่เราใช้จนหมดเลย เราไม่ได้เลือกให้ดี เราไม่ได้แบ่งให้ดีครับว่าอะไรที่เราควรใช้หรือจำเป็นต้องใช้ ไม่นานครับ เงินคุณจะหมดไป และเมื่อคุณติดลูปนั้นเมื่อไหร่ครับ มันเป็นการเสพติดครับ คุณจะยิ่งไม่มีทางหลุดออกจากลูปนั้นได้ครับ คำแนะนำที่ง่ายที่สุดคือ list ออกมาครับว่าสิ่งที่เราอยากได้คืออะไรใช่ไหมครับ แล้วก็ลองถามตัวเองดูว่ามันจำเป็นจริงๆใช่ไหม มันช่วยอะไรเรา มันทำให้เรามีชีวิตดีขึ้นจริงๆใช่ไหม หรือว่ามันทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นจริงๆใช่ไหม และนี่คือบทเรียนข้อที่หนึ่งครับ บทเรียนข้อที่สองครับ หลังจากที่คุณหาเงินได้เยอะแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำต่อมาคือแบ่งสัดส่วนเงินให้ชัดเจนครับ คำว่าแบ่งสัดส่วนเงินให้ชัดเจน ผมยกเป็น six jars ขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการ management ของเงินผมเองที่ผมใช้ ผมมักจะชอบแบ่งเงินเป็นสัดส่วนเลยครับว่าเงินก้อนนี้สำหรับไปเที่ยวต่างประเทศ เงินก้อนนี้สำหรับสำรองฉุกเฉิน เงินก้อนนี้สำหรับลงทุน ผมไม่ได้บอกว่าลงทุนคริปโตเคอเรนซีลงทุนหุ้นลงทุนเลยครับ ผมลงทุนกับอะไรก็ได้ที่ทำให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้น และทำให้ผมรวยขึ้น อันต่อมาลงเงินเรื่องของการเก็บระยะยาวไหม หรือว่าอะไรต่างๆครับ เมื่อเรามีจุดประสงค์หรือว่าแบ่งแบบชัดเจนครับ เราจะมีเป้าหมายให้กับมัน ถ้าสมมุติเราแบ่งก้อนนี้ไว้สำหรับเที่ยวต่างประเทศ เราจะรู้ครับเราต้องใช้ budget เท่าไหร่ และเราจะได้ไปต่างประเทศได้ง่ายขึ้นและไวขึ้น โดยที่ไม่กระทบเงินก้อนอื่นเลย และที่สำคัญครับ เราจะมีเงิน emergency fund นะครับ หรือแบ่งสำรองฉุกเฉินไว้ในยามที่เราแบบมีปัญหาจริง หรือว่ามันกระทบอะไรจริง เราจะสามารถจัดการและ manage ได้ง่ายครับ ดังนั้นการแบ่งกระปุกไว้ชัดเจนตั้งแต่แรกจะทำให้คุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น และทำให้คุณได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วแบบเฮ้ยคุณสามารถมี choice ในการเลือกนะครับ ยกตัวอย่างคุณมีรายได้ หนึ่งแสน บาท คุณอาจจะแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปลงทุนนะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เอาไว้แบบซื้อของให้ตัวเองก็ได้ หรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้ คุณจะได้ใช้ชีวิตจริงๆครับ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่แบ่งเงินเลยทุกก้อนมารวมกันอยู่เป็นก้อนเดียว คุณจะคิดเยอะครับ ถ้าสมมติคุณจะลงทุนมันคือทั้งหมดที่คุณมีครับ ถ้าสมมติคุณจะเก็บสำรองฉุกเฉิน คุณก็จะหมดโอกาสลงทุนครับ ถ้าคุณอยากจะซื้อของคุณก็ตัดโอกาสการลงทุนหรือสำรองฉุกเฉินทิ้งไปได้เลย อันนี้ครับคือข้อผิดพลาดที่คนบริหารเงินผิดๆเยอะมากๆครับ และบทเรียนข้อที่สามครับคือลงทุนให้เยอะที่สุดในความเสี่ยงที่คุณรับได้ครับคำว่าความเสี่ยงที่รับได้มันเกิดมาจากความรู้ที่คุณมีครับ ยิ่งคุณมีความรู้ที่น้อย ความเสี่ยงที่มันมีจะยิ่งเยอะครับ และเมื่อคุณมีความรู้ที่เยอะความเสี่ยงจะยิ่งน้อยครับ ในกรณีนี้คุณอาจจะแบบ มันจริงเหรอ มันอาจจะแบบ มันจะทำให้ความเสี่ยงน้อยลงจริงเหรอ จริงๆผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้น้อยลงนะครับ ความเสี่ยงมันยังคงเท่าเดิมทุกอย่าง แต่ว่าคุณรู้ครับว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ลงทุนแบบนี้ ลงทุนท่านี้ ลงทุนอันนั้น ลงทุนอันนี้ มันจะทำให้คุณขาดทุนหรือกำไรมากกว่า และที่สำคัญที่ผมบอกว่าในความเสี่ยงที่รับได้หมายถึงว่า ถ้าสมมติเงินก้อนเนี่ยครับ เราลงทุนไป หนึ่งแสน บาท และมันเหลือศูนย์บาท เรารับได้ไหม หรือลงทุนไป ห้าหมื่น บาท แล้วมันเหลือ ห้าพัน บาท เรารับได้หรือเปล่า อันเนี้ยจะทำให้คุณได้เห็นชัดเจนขึ้นครับว่าความรู้ที่คุณมีครับ คุณรู้เยอะแค่ไหน รู้น้อยแค่ไหนครับ เพราะว่าถ้าความรู้คุณเยอะ ความเสี่ยงหรือความกล้าเสี่ยงคุณจะสูงครับ และคุณจะไม่กลัวครับ แต่ไอการที่เรากลัวและทำให้เราขาดทุนครับ ส่วนมากมาจากความรู้ที่มันน้อยเกินไปครับ และเมื่อเราไปลงทุน เราก็จะมีความกลัวเยอะมากๆครับ เราจะนั่งเฝ้ากราฟ เราจะนั่งเฝ้าหุ้นรายตัว เราจะนั่งเฝ้าบิตคอยน์ ซึ่งผมก็เคยเป็นนะ พูดตามตรงผมเป็นมาก่อนว่าแบบลงทุนปุ๊บแบบผมจะแบบเฮ้ยวันนี้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ วันนั้นแบบเดือนนี้ผ่านมาผมกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สุดท้ายครับ อยากจะบอกว่ามันคือ long game จริงๆครับ มันเป็นเรื่องของหลัก สิบ ปี ยี่สิบ ปี ถ้าพูดตอนเนี้ย พอ พอบิตคอยน์ผมบวก ร้อย ร้อยสามสิบ หรือ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ซึ่งมันเยอะนะ พูดตามตรงมันเยอะมาก แต่ถ้าพูด พูดแบบ long game จริงๆอ่ะ มันอาจจะเป็นถึง พันเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ไม่สามารถพูดได้นะว่าผมเก่งเรื่องการลงทุน เพราะการลงทุนมัน simple มาก มันคือการซื้อไว้และรออีก สิบยี่สิบ ปี นี่คือบทเรียนที่ผมได้รับครับ คือลงทุนในความเสี่ยงที่เรารับได้ บทเรียนที่สี่ครับ คือซื้อของที่ประหยัดเวลาชีวิตของเราครับ หรือซื้อของที่ทำให้ชีวิตคุณสะดวกยิ่งขึ้น คำว่าประหยัดเวลาชีวิตและสะดวกยิ่งขึ้น มันอาจจะดูเป็นการฟุ่มเฟือยนะครับ แต่อยากจะบอกว่าถ้าวันนี้บางสิ่งบางอย่างที่คุณซื้อมันทำให้คุณใช้เวลาได้น้อยลง แนะนำครับ หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณซื้อแล้วมันทำให้คุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ก็ซื้อเถอะครับ มันไม่ได้ทำให้เราแบบ เขาเรียกอะไรแย่เลย มันไม่ทำให้เรารวยขึ้นหรือแย่ลงนะครับ แต่มันทำให้คุณได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นครับ อย่างเช่นกล้องตัวนี้ครับ จริงๆที่ผมคุณเห็นในกล้องผมเนาะ เลนส์มันอะผมก็ไปซื้อเลนส์มาใหม่เนาะ ที่มันเป็นแบบ ระยะใกล้มากนะครับคือผมนั่งห่างกับกล้องแค่ไม่ถึงมือหนึ่งแบบเขาเรียกอะไรเนี่ยตรงเนี้ยระหว่างตรงนี้ถึงตรงเนี้ยยังไม่ถึงตรงนี้เลยครับผมยื่นมาเนี่ยคือมันใกล้มากๆแต่ถามว่าทำไมผมถึงซื้อเลนส์ตัวนี้มาทั้งที่มีเลนส์ตัวอื่นอยู่แล้วนะคำตอบมันง่ายมากเพราะผมซื้อความสะดวกให้กับตัวเองครับถ้าวันนี้ผมต้องการจะ active ในการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับหรือว่าได้สไตล์ใหม่ๆในการถ่ายคลิปวิดีโอผมต้องกล้าที่จะยอมแลกมันครับผมต้องแลกกับความสะดวกสบายที่เกิดขึ้นผมต้องยอมแลกกับเงินที่จ่ายไปเพื่อซื้อความสะดวกสบายให้ชีวิตผมถามว่ามันคุ้มไหมพูดตามตรงว่าคุ้มมากครับเพราะว่ามันทำให้ผม active ขึ้นพูดตามตรงเลยพูดแบบเหมือนเอาเงินแก้ปัญหาหรือบางครั้งครับเราต้องการถ่ายคอนเทนต์เราอยากได้ไมค์ใช่ไหมครับผมก็ซื้อไมค์ครับเนี่ยก็ซื้อมา Rode นะครับก็ ซื้อมาถามว่าทำไมเราไม่ใช้ช็อคอะไร shock mount หรอหรือว่า shotgun shotgun นี่แหละจำไม่ได้เพราะว่าผมรู้สึกว่าเสียงแบบนี้มันดีกว่าแล้วถามว่าแพงไหมพูดตามตรงว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่เราก็ซื้อเพื่อความสะดวกสบายเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้มันสามารถบันทึกเสียงในตัวได้เสียงที่คุณได้ยินครับมันไม่ได้เสียงที่เข้าตรงกับกล้องนะครับมันคือเสียงที่ไมค์อัดไว้ในตัวมันเองซึ่งมันสะดวกสบายแค่ไหนก็มากพูดตามตรงว่ามากๆเลยครับหรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ผมครับก็มี MacBook นะแล้วทำไมถึงต้องต่ออีกจอหนึ่งเพื่ออะไรก็เพื่อความสะดวกสบายในการทำงานของเราเองเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเราสามารถใช้เงินในการซื้อความสะดวกสบายหรือซื้ออะไรก็ตามที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นได้หมดเลยขึ้นอยู่กับคุณแต่วงเล็บนะครับว่าต้องแบ่งเงินให้ดีนะครับกลับไปใช้แบบ six jar แล้วก็แบ่งหมวดหมู่ให้ตัวเองให้ชัดเจนครับและเมื่อคุณซื้อสิ่งที่ทำให้คุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการอยากจะได้อย่างเดียวนะครับต้องเป็นอยากได้และใช้ชีวิตง่ายขึ้นจะทำให้คุณมีความสุขกับการใช้เงินและมีความสุขกับการใช้ชีวิตและมีแรงกลับไปหาเงินได้มากขึ้นกว่าเดิมได้ครับและบทเรียนข้อที่ห้าครับบทเรียนข้อสุดท้ายคือการลงทุนกับสิ่งนี้ครับ นี่ ความรู้ของคุณเอง ความรู้ที่คุณมีจะทำให้คุณเติบโตตราบเท่าที่คุณต้องการครับถ้าวันนี้คุณต้องการไปเติบโตขึ้นจากเลเวลสิบเป็นเลเวลยี่สิบคุณต้องเรียนรู้ให้ถึงระดับเลเวลยี่สิบครับและถ้าคุณต้องการจากเลเวลยี่สิบเป็นเลเวลหนึ่งร้อยคุณก็ต้องเรียนรู้จากเลเวลยี่สิบไปถึงหนึ่งร้อยครับเมื่อไหร่ที่คุณหยุดเรียนรู้เมื่อไหร่ที่คุณหยุดลงทุนกับตัวเองเมื่อนั้นเลยครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณกำลังถอยหลังลงจำคำผมไว้เลยนะว่าการเรียนรู้ไม่มีสิ้นสุดครับคุณต้องเรียนรู้ทุกวันครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอครับและการลงทุนกับตัวเองไม่มีขาดทุนครับคุณต้องทำให้ value หรือมูลค่าของตัวคุณเป็นล้านเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านให้ได้ครับและเงินในกระเป๋าคุณจะขึ้นตามมาจริงๆผมกล้าพูดเพราะอะไรการที่ผมมีรายได้หกหลักต่อเดือนขนาดนี้ได้เพราะว่าผมเห็น value ตัวเองผม invest กับการลงทุนซื้อหนังสือลงทุนซื้อของอะไรต่างๆมากมายแอบผมให้ดูเห็นไหมครับชั้นหนังสือผมนี่ก็ไฟหนึ่งอันนั่นก็ไฟอีกหนึ่งอันเห็นไหมครับชั้นหนังสือผมถามว่าผม invest อะไรเยอะขนาดนั้นผมลงทุนกับมันเยอะขนาดนั้นเพื่ออะไรเหตุผลเดียวครับเพื่อผมที่จะได้เก่งขึ้นและหาเงินได้เยอะขึ้นครับเมื่อทำสิ่งนี้ได้ผมก็กลับไปทำข้อหนึ่งถึงข้อสี่ใหม่อีกรอบหนึ่งวนอย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับจนทำให้ผมมีชีวิตที่ผมต้องการได้และที่สำคัญครับการลงทุนกับตัวเอง จำไว้เลยว่าเราลงทุนเพราะเรารักตัวเองครับ อย่าเอาเงินของเราไปลงทุนกับคนอื่นครับ อย่าคำว่าลงทุนกับคนอื่นไม่ได้หมายไม่ได้หมายถึงเอาเงินไปให้คนอื่นนะครับ แต่หมายถึงว่าพยายามซื้อของแพงๆ พยายามซื้อของดีๆทั้งๆที่เงินไม่พอครับ อยากได้ iPhone เงินเดือนสมมตินะเดือนสองเดือนสองหมื่นอย่างเงี้ย เราอยากได้ iPhone เราบัตรไปรูดอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่พอ cash flow มันไม่พอสำหรับจ่ายครับ คุณอย่าเลย อย่าไปพยายามดูดีในสายตาใครสักคน แต่ถ้ามันจำเป็นสำหรับการเอามาทำธุรกิจได้ หรือมาทำอะไรได้ ผมผมไม่ปฏิเสธนะครับ กล้องผมก็ผ่อน เลนส์ผมก็ผ่อน แต่ผมรู้ว่า cash flow ผมไม่ขาดมือครับ ผมไม่เอาเงินก้อนไปไม่เอาเขาเรียกไม่เอาเงินก้อนไปจ่ายแค่นั้นเอง เห็นไหมจริงๆ มันไม่เขาเรียกมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ แต่ถ้าวันนี้คุณบริหาร manage ได้ดีทุกอย่างจะง่ายมากจำไว้นะ อย่าทำให้ตัวเองดูดีในสายตาคนอื่น เพราะมันจะทำให้คุณติดลม ติดกับดักที่ทำให้คุณไม่มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับ และนี่คือ ห้า บทเรียนที่ผมได้เรียนรู้เรื่องการเงินที่ทำให้ผมรวยขึ้นทุกปี ถ้าคุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะครับ หรือตกผลึกอะไรบางอย่าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ